สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหรติ เชตวะเน อนาถ ปิณฑิกันสะปิณฑิกัสสะ อารามี ตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ ภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควา เอตทะโวจะเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุตถิตายะปริจิตายะ สุสมารัตถายะเอกาทสานิ สังสาปาติกังขากะตะเมเอกาทสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชฌติ นะปาปะกังสุปินังปัสสติ นะ นุ มนุสสนังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอัคคิ วาวิสังวาสัทธังวากะมติตุวตังจิตตังสมาธิยติ มุขวันโนวิปัสสีทติอสัมมุตละโหกาลังกะโรติ อุตริงอัปปติวิชันโตพรหมโลกูปโก ปะโคโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุตถิตายะ ปริจิตายะสุสมารัตถายะอิเมเอกา ทะสะนิ ทะสานิสังสาปาติกังขา อัตถิอโนทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิติสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิอโนทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิโอทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิติสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหาการเรหิอโนทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหาการเรหิโอทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ตสหาการเรหิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติกะตะเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุติ อิเมหิปัญจหาการิหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิสัตตหาการิหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพ อิตถิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสา อเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจจิมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะ ภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพบุรติมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเอติมายะ ทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุรัตติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะ อัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะ อัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะ อัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพพา ปุรัตถิมายะทิสายะอิติโยอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิติโยอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายะทิสายะ อิติโยอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะทิสายะอิติโยอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิติโยอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิติโยอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิติโยอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิติโยอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายะทิสายะอิติโยอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิติโยอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุ อุตรายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะ ปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุรัตติมายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชา อานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอาเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุรัตติมายะอนุทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะ อนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะ อริยาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปจิมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะ อนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะ ทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะ เทวาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะ ทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะ เทวาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะ มนุสสาอเวราอัพยาปัชฌาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพบุรติมายะอนุทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเอติมายะทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายวินิปติกาอเวราอัพยาปัชฌาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายวินิปติกาอเวราอัพยาปัชฌาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายวินิปติกาอเวราอัพยาปัชฌาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายวินิปติกาอเวราอัพยาปัชฌาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายวินิปติกาอเวราอัพยาปัชฌาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะ อนุทิสายวินิปติกาอเวราอัพยาปัชฌาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายวินิปติกาอเวราอัพยาปัชฌาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายวินิปติกาอเวราอัพยาปัชฌาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพวิเหติมายะ ทิสายวินิปติกาอเวราอัพยาปัชฌาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายวินิปติกาอเวราอัพยาปัชฌาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสสหาการเรหิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสัตตานังปีละนางวัจเจตวาอปีละ นายะอุปคาตังวัจเจตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวาอสันตาเปนะปริทาปริยาทานัง วัจเจตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัจเจตวาอวิเหสายะ สัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุ มาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโน สุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัฏฐหาการเรหิสัพเพสัตตา เมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยะตีติเจโตสัพพะพยา ปาทะบาริยุตตาเนหิ มุจจตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา สิบเก้า เทวตาอุยโยนชนะคาถา ทุกขปตาจานิทุกขาพยปตตาจานิพยาโสกปตตาจานิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตา จะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานัง ทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันสุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปตาปัจจิกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิ สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตา ปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้พระ ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโดยเทพเทวดาทั้งหลายโปรด อนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ